ต้องหวังผลบ้านเราได้อยู่แล้วก็เลย ซี คิว calling แจ้งรอไปครับ เมื่อวานนะเมื่อวานพอดี โอเอ็มเรียกไปทำธุระก็เลยวางทีไปคุยกับพี่หว่องพอดีก็เลยแจ้งขอเขาวางทีไปทำธุระให้เขาหน่อย ก็เลยไม่ได้มาสานต่อหน้าที่ เป็นความถี่ต่อครับ Echo Zero T W R Echo Zero Y D I เปลี่ยน
Contact ครับ ขออนุญาต contact ครับ เปลี่ยน
ตอนนี้ผมก็เรียกที่ภารกิจ ภาคสนามมาพี่เหงื่อไหลใครเยอะเลยครับเดี๋ยวขึ้นมาสนทนาที่ใหม่พี่ขออนุญาตชำระล้างร่างกายก่อนนะครับ Echo Two Zero Y D I ปทุมธานีคลองหลวง Echo Two Zero T R เขื่อนบางโฉมศรีสิงห์บุรีครับเปลี่ยน
Contact ครับ Contact ครับ เปลี่ยน
บางโฉมศรีสิงห์บุรีมีสมาชิกอยู่สิงห์บุรีอีกท่านหนึ่งผมก็รู้จักอยู่นะพี่ป๊อปพี่ป๊อปอ่ะไปอยู่บางระจันนะครับ วันอะไรนะโฮเทลเซียวันอะไรผมจำไม่ได้และแทงโก้อะไรอย่าง โอเคน่าจะคุ้นเคยกันอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับผมไปเหนือล้างครับ อยู่โอเคที่ เจ ซีนะพี่เจ ตลอดพอสังเกตเป็นตลอดพอสังเกตพอรู้จักครับ พอรู้จักครับไปดีครับพี่แฟนไปครับ คือโอเรื่องใหม่ครับ แฟนเรื่องใหม่ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับ ซี ที Thailand ซี ที Thailand Echo Two Zero Yankee Tango India Echo Two Zero Yankee Tango India Calling ซี คิว
Echo Two Zero Oscar Golf Bravo Echo Two Zero Oscar Golf Bravo Echo Two Zero Oscar Golf Bravo Q R P Q R P over.
สวัสดีครับ Echo Two Uniform Uniform Whiskey นะครับ Echo Zero Yankee Tango